เปิดประเด็นข่าวค่ะ สหรัฐปิดข่าวเงียบ รถไฟขนเคมีอันตรายชนโรงเก็บน้ำมันในโอไฮโอ บึ้มสนั่น ไฟโหมควันพิษพุ่งขนาดยักษ์คล้ายนิวเคลียร์ สนแต่ปัญหานอกประเทศอเมริกาทรุดหนักวุ่นสงครามยูเครนจนเกินพอดี ปกปิดข้อมูลความร้ายแรงมากของภัยพิบัติ สารเคมีมลพิษอันตราย ล่าสุดไฟไหม้หนักและเกิดระเบิดรุนแรงครั้งใหญ่ในหมู่บ้านอีสต์ปาเลสไตน์รัฐโอไฮโอ ไฟไหม้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนานหลายวันก็ดับไม่ได้ ทหารให้พลเมืองอพยพหนีจากปัญหาคุณภาพอากาศและน้ำ ไวนิลคลอไรด์ในอากาศจะแตกตัวภายในเวลาไม่กี่วัน 15 กุมภาพันธ์ 66 Blockdit World Update ได้รายงานว่าสหรัฐเขินมาก อ้างภัยพิบัติตูมไฟลุกท่วม เกิดควันเห็ดยักษ์สีดำแต่ไม่รุนแรง ด้วยรัฐบาลสหรัฐใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเกินตัว ขาดดุลงบประมาณรายปีสูงเกือบ 1 ล้านล้านดอลลาร์ งบประมาณแต่ละปีก็ใช้หมดเปลืองไปกับอาวุธสงครามด้านกลาโหมสูงเกินเหตุ ปี 2021 สหรัฐใช้งบกลาโหมราว 801,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 27.32 ล้านล้านบาท มากกว่ารัสเซียถึง 12.15 เท่า ที่ใช้งบกลาโหมเพียง 65,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 2.24 ล้านล้านบาท แต่สหรัฐและนาโต้ในนามกองกำลังผสม รวมการทำสงครามกับรัสเซียชาติเดียวในสมรภูมิยูเครนมาเกือบ 1 ปี ก็ยังไม่อาจเอาชนะรัสเซียได้ แถมโดนรัสเซียสวนกลับยึดดินแดนเพิ่มได้ตลอดเวลา จนฝ่ายกองกำลังผสมเสียท่าเพลี่ยงพล้ำอาวุธร่อยหรอ การที่สหรัฐใช้งบประมาณกลาโหมสูงเกินเหตุทำให้การพัฒนาสังคม คุณภาพชีวิต คนไร้บ้าน ความยากจน การศึกษา สาธารณสุข ไร้การเหลียวแล ขาดความใส่ใจและที่ซ้ำร้ายก็คือบริการสาธารณะหยุดชะงักการพัฒนามานานมากแล้ว รถไฟใต้ดินในนครนิวยอร์กชำรุดทรุดโทรมมีอันตรายยิ่งกว่าชาติในโลกที่ 3 โครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟบนดินในสหรัฐมีสภาพที่เลวร้ายย่ำแย่อย่างมาก เนื่องจากรัฐบาลไม่ใส่ใจ ขาดเงินงบประมาณในการพัฒนาและบำรุงรักษาซ่อมแซมมาหลายทศวรรษ หน่วยงานที่รับผิดชอบก็ละเลยไม่ได้ตรวจสอบสภาพรางและขบวนรถไฟที่เก่าและชำรุดเสื่อมสภาพเหล่านั้น ปัจจุบันรัฐบาลสหรัฐก็ไม่สนใจปัญหาภายในประเทศเหมือนเดิม แต่จัดลำดับความสำคัญสูงสุดเป็นด้านต่างประเทศ ทุ่มเวลาสารวนการนำเงินงบประมาณจ่ายให้บริษัทค้าอาวุธไปก่อน และวางบินเงินกู้อย่างยูเครน เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2023 ที่ผ่านมาเกิดเหตุร้ายแรงมาก รถไฟบรรทุกสารเคมีวัตถุอันตรายกว่า 20 ชนิดในตู้รถไฟ 150 คัน และมีสารโพลีไวนิลคลอไรด์และสารเคมีอื่นๆ พนักงานรถไฟเพิกเฉยต่อคำเตือนว่า ล้อรถไฟของพวกเขาพังชำรุดหมดแล้ว ขบวนรถไฟพุ่งชนโรงเก็บน้ำมันดีเซลทำให้ตกราง จากนั้นเกิดไฟลุกไหม้และเกิดระเบิดรุนแรงครั้งใหญ่ในหมู่บ้านอีสต์ปาเลสไตน์รัฐโอไฮโอ ที่มีประชากรประมาณ 5,000 คน ไฟไหม้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นานหลายวันก็ดับไม่ได้ ทหารให้พลเมืองอพยพหนีจากปัญหาคุณภาพอากาศและน้ำ ไวนิลคลอไรด์ในอากาศจะแตกตัวภายในเวลาไม่กี่วัน ส่งผลให้เกิดการก่อตัวของสารเคมีอื่นๆหลายชนิด เช่น กรดไฮโดรคลอริก ฟอร์มาลดีไฮด์และคาร์บอนไดออกไซด์ไวนิลคลอไรด์ที่เป็นของเหลวเมื่อสัมผัสผิวหนังจะทำให้มึนงงและทำให้เกิดรอยแดงและแผลผุพอง เกิดการรั่วไหลของสารเคมีมหาศาลครั้งใหญ่มาก สร้างควันภัยพิบัติพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นดอกเห็ดสีดำขนาดยักษ์ คล้ายโดนระเบิดนิวเคลียร์ แต่เรื่องนี้สื่อใหญ่ในสหรัฐรายงานเล็กๆ ไม่กล้าประโคมข่าวใหญ่ นักข่าวบางรายถึงกับถูกจับ ทางการมีความพยายามปกปิดความร้ายแรงมากของภัยพิบัติ สารเคมีมลพิษอันตรายก่อผลกระทบต่อร่างกายมนุษย์ สัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่า แผ่ขยายปกคลุมอาณาบริเวณกว้าง จนบัดนี้ข่าวภัยพิบัติร้ายแรงต่อมนุษยชาติและสิ่งแวดล้อม รุนแรงขนาดนี้สื่อตะวันตกยังไม่ประโคมข่าวเท่าใดนัก ทางการสหรัฐก็บอกไม่ร้ายแรง ต้องไปทำสงครามในยูเครนก่อน แล้วใช้วิธีปั่นกระแสข่าวยิง UFO ลูกโป่งมาเบี่ยงเบนแทนแน่นอน
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น 9 บทความ 9 นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ 1,000 เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด 1 ตัว ในราคาเพียง 1,200 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร 02 114 6663